หยุดฟังคลิปนี้ก่อนนะคะ ถ้าคุณเป็นเจ้าของโรงงานหรือทำธุรกิจ ทุกคนอาจจะทราบดีนะคะว่าเทคโนโลยีและข้อมูลเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญในการดำเนินธุรกิจ หรือโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆ แต่มีอยู่หนึ่งปัญหาค่ะที่ส่งผลกระทบอย่างมหาศาล นั่นคือปัญหาระบบล่ม หลายแห่งอาจจะใช้วิธีการเดิมๆคือการ backup ข้อมูลหรือกู้ระบบ แต่วิธีการเดิมๆนะคะ อาจจะใช้เวลานานและยุ่งยาก ซึ่งเวลาที่เสียไปหรือข้อมูลบางส่วนที่กู้คืนมาไม่ได้นั้น อาจส่งผลกระทบให้เกิดความเสียหายมากมายตามมานั่นเองค่ะ แต่วันนี้เรามีซอฟต์แวร์ที่จะเข้ามาช่วยดูแลปัญหาตรงนี้แล้วค่ะ Everun Software นะคะ เป็นซอฟต์แวร์ที่จะทำให้การผลิตของคุณนั้น run ได้อย่างมีประสิทธิภาพ redundant ข้อมูลได้อย่างไม่มีสะดุด Everun Software นะคะ เป็นโปรแกรมที่จะเข้ามาช่วยป้องกันเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด หากเครื่องคอมพิวเตอร์หนึ่งเสียเนี่ย มันจะย้ายงานไปเครื่องตัวที่ 2 ทันทีโดยอัตโนมัติ เพื่อไม่ให้ระบบเนี่ยหยุดทำงาน ซึ่งจะลดความเสี่ยงในการสูญเสียข้อมูลในระบบ นอกจากนี้ยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการดำเนินงานอีกด้วยค่ะ สำหรับใครที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ อย่ารอให้ปัญหาเหล่านี้เกิดขึ้นก่อนแล้วถึงจะค่อยหันมาแก้ เพราะฉะนั้นเราควรมองหาซอฟต์แวร์หรืออุปกรณ์ดีๆ เพื่อมาป้องกันปัญหาเหล่านี้ที่อาจจะเกิดขึ้นได้โดยที่ไม่คาดคิด ดีกว่ารอให้เกิดความสูญเสียที่ประเมินค่าไม่ได้นะคะ